สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน iPhone กับวิธีการแปลงไฟล์ Word เป็น PDF ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมครับต้องบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่ iPhone มีให้มาอยู่แล้วนะครับสามารถเปลี่ยนเจ้าไฟล์ Word นะครับให้เป็น PDF ได้เลยนะครับซึ่งสมมุติว่าเราได้รับไฟล์ Word จากทาง Line แล้วกันนะฮะแล้วเราสามารถเปิดไฟล์ Word มาปุ๊บเราต้องการแปลงไฟล์ Word ตัวนี้เป็น PDF เพื่อจะส่งต่อคนอื่นดังนั้นทำได้ง่ายๆ โดยไม่กี่ขั้นตอนครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเปลี่ยนไฟล์ Word นะครับให้เป็น PDF ง่ายๆนะครับใน iPhone เลยนะครับ จริงๆใช้ได้ iPhone iPad ได้เหมือนกันนะครับ กดมาที่สมมติไฟล์ Word นะครับ ผมได้รับไฟล์ Word จากตัวทาง Line แล้วกันนะครับ กดมาปุ๊บเนี่ยฮะเป็นไฟล์ Word นะฮะ อันนี้เป็นไฟล์ Word นะครับ แล้วเราต้องการเปลี่ยนให้เป็น PDF ทำยังไง ให้กดตรงนี้ฮะ ก็คือกดแชร์เนี่ยแหละ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง นะครับ ให้เลือกหัวข้อคำว่าพิมพ์ครับ พิมพ์เลยฮะ กดคำว่าพิมพ์ปุ๊บเนี่ยนะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถเลือกเป็นแนวตั้งแนวนอนได้ด้วยนะ ไฟล์ตัวนี้นะครับ เราสามารถเลือกเป็นแนวตั้งแนวนอนก็ได้นะครับ ไฟล์ในการพิมพ์อยู่เนี่ยนะฮะนะครับ เลือกเสร็จแล้วนะครับ กดพิมพ์เลยครับ กดพิมพ์ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะถามว่าเราจะไปเซฟที่ไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเลือกมาที่ตัวในส่วนของ Line เหมือนเดิมก็ได้นะครับ อันนี้จะได้ง่ายขึ้นนะครับ ไฟล์ Line เหมือนเดิม ซึ่งนะครับ กดเข้ามาแล้วเราก็กดแชร์ครับ เซฟไฟล์ Word ตัวนี้นะครับ ส่งไปที่คนที่เราต้องการนะครับ ก็จะกลายเป็น PDF ทันทีเห็นไหมนี่ฮะ กดเข้ามาดูนะครับนี่ฮะ กดเข้ามาดูแล้วกดตรงคำว่าแชร์เนี่ยนี่ฮะเป็นไฟล์ PDF แล้วนี่ครับง่ายๆเลยนะครับก็แบบนึงก็คืออันนี้เราจะเซฟไว้ในเครื่องแล้วกัน เมื่อกี้เราส่งแชร์ใช่ไหมครับกดเหมือนเดิมนะครับ กดไปที่ตัวไฟล์ Word นะครับ กดแชร์นะครับ กดพิมพ์เหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับกดพิมพ์เสร็จปุ๊บ ให้เลือกมาเก็บไว้ในเครื่องครับ บันทึกไปยังแอปไฟล์นะครับ กดตรงนี้ฮะ แล้วเราก็จะบันทึกเก็บไว้ในเครื่อง แล้วก็กดมาที่จะเป็นที่ iCloud หรือตัว iPhone ของเรานะครับ ก็กดไปที่ iPhone ของเราแล้วกัน แล้วกดสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ เอาเป็น PDF แล้วกันPDF นะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ คราวนี้เราก็บันทึกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกมาที่หัวข้อไฟล์ครับ เห็นไหมครับ กดไปที่คำว่าไฟล์แล้วก็กดไปคำว่า PDF นี่ฮะ กดเข้าไปดูได้เลยครับ นี่เลยฮะ ก็เป็นไฟล์ PDF แล้วนะครับ กดไปดูครับ ตรงข้อมูลนะครับ ก็กลายเป็นว่าเนี้ยเอกสารเป็น PDF เห็นไหมครับ เพียงนี้เองครับ เราก็สามารถเปลี่ยนไฟล์ Word ที่เราได้รับมาเนี่ยให้เป็น PDF ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมใหม่ เป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่สามารถใช้งานได้ทันทีครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆของการใช้งาน iPhone ที่มาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อยากสนับสนุนเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ